นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Money Heist ทรชนคนปล้นโลก เกาหลีเดือด เรื่องราวเกี่ยวกับการโจรกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาหลี ซีรีส์รีเมค original ทาง Netflix ที่ชวนคนดูนั้นร่วมลุ้นระทึกไปกับแผนการปล้น ที่พยายามช่วงชิงทรัพย์ของผู้อื่น เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งเรื่องก็เริ่มที่เด็กสาวชาวเกาหลีเหนือคนหนึ่งที่ชื่อว่าลีฮงดัน แต่ถึงแม้เธอจะมีรูปร่างหน้าตาที่สะสวย แถมยังหลงไหลคลั่งไคล้ในเคป๊อปแต่ทว่าตัวของเธอนั้นก็ต้องไปเข้าร่วมการรบของจริงกับกองทัพของเกาหลีเหนือ และในขณะที่ความหวังในการรวมประเทศทั้งเหนือและใต้ มันค่อยๆเลือนหายไปตามเวลา แต่จู่ๆมันก็เกิดการปฏิรูปแบบไม่ให้ทันตั้งตัว ซึ่งนั่นก็คือทั้งเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้ ต่างก็ตกลงที่สร้างชุมชนเศรษฐกิจและผลิตสกุลเงินร่วมกัน ซึ่งพอได้ยินแบบนี้ ทันทีที่ลีฮงดัน เธอหมดหน้าที่ในกองทัพ เธอก็ตัดสินใจออกเดินทางจากกรุงเปียงยาง มุ่งหน้าไปสู่กรุงโซลเพื่อไปใช้ชีวิตในฝันในแบบที่เธออยากจะเป็น ซึ่งในช่วงเริ่มต้น มันก็จะมีแค่พื้นที่บางส่วนเท่านั้น เพื่อเป็นพื้นที่ทดสอบระหว่างสองประเทศ ในการแลกเปลี่ยนซื้อขาย หรือแม้แต่กระทั่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจ จึงทำให้มีบริษัทจากสองประเทศ แห่เข้ามาตั้งหลักปักฐาน เพื่อทำการขยายตลาดในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงโรงกษาปณ์ของคาบสมุทรเกาหลีด้วยเช่นเดียวกัน และพอได้ยินแบบนี้ มันจึงทำให้ประชาชนตาดำๆในประเทศเกาหลีเหนือ พวกเขาต่างก็อยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และก็เริ่มมีความหวัง และพอเวลาผ่านไปไม่นานนัก ทางด้านบริษัทยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ ก็ได้ให้สัญญาว่าจะลงทุนครั้งใหญ่ในพื้นที่ส่วนกลางนี้ จึงทำให้เหตุการณ์นี้มันก็ทำให้พวกที่รวยอยู่แล้ว ต่างรวยเอา รวยเอา จนหุ้นของทั้งทางฝั่งเหนือ และก็ฝั่งใต้ ดีดพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ส่วนในพวกคนจนอย่างเราเราต่างก็จนเอา จนเอา ซึ่งท้ายที่สุดแล้วบ้านกับงานดีๆ ที่นายหน้าผู้อพยพ ให้สัญญากับทางด้านลีฮงดันเอาไว้ กลับกลายเป็นเรื่องโกหก จึงทำให้ตรงทึนนั้นต้องเป็นหนี้บริษัทเงินกู้ผิดกฎหมาย ต้องมาทำงานใช้หนี้แบบงกๆ เพื่อพยายามหาเงินใช้หนี้นอกระบบ พร้อมกับหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเธอ และในขณะที่ลีฮงดัน เธอกำลังทำงานร้องเพลงกลางคืน ให้กับพวกแขกหนุ่มๆ ในบาร์ฟังอยู่นั้น แต่ทว่าเงินทิปจากแขกที่เธอได้มานั้น มันก็ต้องแลกมาด้วยการถูกตะอัง ถูกตีก้น และก็โดนโอบกอด โดยที่ตัวเธอนั้นก็ไม่ได้เต็มใจ และเรื่องทั้งหมดที่เป็นอยู่ในตอนนี้นั้นมันก็ช่างแตกต่างกับสิ่งที่เธอคิดเอาไว้โดยสิ้นเชิง และเท่านั้นยังไม่พอเธอก็ยังถูกนายจ้างบังคับให้เล่นยาและทันทีที่เธอเห็นว่ามันก็มีหญิงสาวเกาหลีใต้คนหนึ่งที่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในร้านที่เธอนั้นทำงานอยู่แถมตอนนี้เธอก็ยังถูกลากตัวเข้ามาในสภาพที่สะบักสะบอมจึงทำให้ตัวของเธอนั้นต่างก็เหลืออดพูดด่าเจ้าหนี้ของเธอไปว่าพวกแกเหมือนก็ไม่ต่างอะไรกับโจรชั่วซึ่งพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้พวกทั้งคู่ต่างเปิดศึกบู๊ต่อสู้กันแต่ด้วยความที่ว่าเธอก็เคยไปรบในกองทัพของเกาหลีเหนือจึงทำให้ตัวเธอนั้นมีทักษะในเรื่องการต่อสู้แถมยังมีความรู้และความเชี่ยวชาญในด้านของอาวุธปืนก่อนที่ตัวเธอนั้นจะตัดสินใจทำการยิงเจ้าหนี้ชั่วคนนี้พร้อมกับลูกน้องกระจอกจนตัวพวกเขานั้นก็ต้องตายไปในที่สุดและหลังที่เธอกวาดเงินพร้อมกับพาหญิงสาวเกาหลีใต้คนนี้หนีออกจากขุมนรกแห่งนี้ได้แล้วภาพก็ตัดมาที่หนึ่งปีต่อมาซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเธอก็เลือกที่จะเดินในเส้นทางสาย dark เที่ยวออกปล้นฆ่าพวกคนเลวทุกคนที่คอยเอาเปรียบคนจนอย่างพวกเธอ จึงทำให้ตอนนี้เธอก็เลยถูกตำรวจหมายหัวออกประกาศตามจับจนดังกลายเป็นข่าวใหญ่และในค่ำคืนวันเดียวกันนี้เองพอตัวของเธอนั้นก็รู้สึกว่าไม่มีที่ไปหรือไร้ที่พึ่งแถมเธอก็เพิ่งถูกยิงมาจนได้รับบาดเจ็บและในขณะที่เธอกำลังคิดที่ทำการจบชีวิตตัวของเธอเองเธอก็ได้เจอกับชายใส่ชุดคลุมคนหนึ่งซึ่งชายคนนี้เขาก็พูดบอกกับเธอไปว่าตัวของเขาก็มีแผนการใหญ่ยักษ์ที่อยากจะชวนให้เธอมาร่วมทำด้วยกันแถมเขาก็ยังพูดบอกกับเธออีกว่าโจรที่ขโมยเงินกระจ้อยล่อยถ้าไม่ถูกฆ่าคนคนนั้นก็ต้องลงเอยด้วยการติดคุกแต่กลับกันพวกโจรที่ขโมยอะไรที่ใหญ่มากพอพวกเขาก็อาจจะสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ ซึ่งหลังที่เธอตัดสินใจเข้าร่วมเป็นหนึ่งในแปดของสมาชิกของชายคนนี้ซึ่งชายคนนี้เขาก็ให้พวกสุดยอดนักโจรกรรมที่เขานั้นเรียกมารวมตัวให้เรียกตัวของเขาว่า professor หรือศาสตราจารย์ และศาสตราจารย์เขาก็พูดบอกกับลูกทีมของเขาไปว่าต่อจากนี้ไปพวกเราจะใช้ชื่อเรียกใหม่เป็นชื่อเมืองที่พวกคุณอยากจะไปตอนที่รวยกลายเป็นมหาเศรษฐีแล้วแทนชื่อจริงของพวกคุณทุกคนซึ่งหนุ่มหน้าตี๋คนแรกที่หน้าตาเหมือนกับวงเคป๊อปเขาก็ได้ชื่อใหม่ว่าลิโอ ถึงแม้ว่าลิโอเขาจะเป็นนักเต้นที่ห่วยแต่เขาก็เป็นแฮกเกอร์ระดับพระกาฬคนที่สองเดนเวอร์ชื่อเมืองในสหรัฐซึ่งในด้านเดนเวอร์เขาก็เคยเป็นนักสู้ข้างถนนที่มีทักษะการต่อสู้ระยะประชิดที่เก่งกาจเหนือใคร คนที่สามตาลุงที่แก่ที่สุดในกลุ่มที่เลือกชื่อมอสโกเป็นฉายาใหม่ของเขาซึ่งตัวเขานั้นก็เป็นอดีตคนงานชาวเหมืองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการขุดดินและการเจาะตู้เซฟสาวคนที่สี่ไนโรบีเคนยา สาวหุ่นเสียซึ่งทุกอย่างที่ออกจากปากของเธอนั้นล้วนแต่โกหกทั้งสิ้นแถมเธอก็ยังช่ำชองเรื่องการปลอมแปลงเอกสารทุกชนิดไม่ว่าจะเอกสารธนบัตรเธอก็มีส่วนร่วมในทุกๆคดีใหญ่ของเกาหลีคนที่ห้าและหกเฮลซิงกิกับออสโลสองคู่หูนักเลงจากหยานเปียงประเทศจีนแก๊งอาชญากรคู่หูนักรีดไถที่ฆ่าพวกพ้องของตัวเองจนตายเกลี้ยงก่อนที่ย้ายหนีไปประเทศเกาหลีคนที่เจ็ดเบอร์ลินชายแหกคุกที่ทางด้านเกาหลีเหนือต้องการตัวมากที่สุดทั้งเรื่องค้ายาทั้งอาวุธเถื่อนและสาวสวยคนสุดท้ายนั่นก็คือโตเกียวซึ่งเธอก็เป็นนางเอกเรื่องนี้และพอทุกคนได้ชื่อเป็นเมืองในประเทศต่างๆแล้วทางด้านศาสตราจารย์เขาก็พูดบอกกับลูกทีมของเขาไปว่าการปล้นครั้งนี้มันจะเป็นการปล้นครั้งใหญ่ที่สุดเป็นจำนวนเงินสูงถึงสี่ล้านล้านวอนและเท่านี้ไม่พอประชาชนทุกคนก็จะได้รับชมการปล้นครั้งนี้แบบถ่ายทอดสดไปทั่วโลกและเป้าหมายที่พวกเราจะทำการปล้นในครั้งนี้นั้นนั่นก็คือโรงกษาปคาบสมุทรเกาหลี ที่เป็นเขตร่วมเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ และภาพก็ตัดไปที่ห้าเดือนต่อมาที่โรงกษาปคาบสมุทรเกาหลีซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็มีคนทำงานทั้งจากฝั่งเหนือและก็ฝั่งใต้แต่ทว่าทางด้านผอ.ของโรงกษาปเขาก็กลับเอาเวลามีค่ามาเปิดดูคลิปสาวที่กำลังปลนเปลือความสุขลอง อี อาร์ อี อาร์ และเท่านี้ไม่พอพอทางด้านเลขาหน้าห้องเดินเข้ามาที่ด้านในด้วยความหยิ่งของผอ.เขาก็เลยคิดที่จะกระชากเสื้อของเธอออกจึงทำให้ทางด้านเลขาเธอต้องพูดบอกกับผอ.จอมหื่นคนนี้ไปว่าฉันก็คิดว่าเราก็ควรจะหยุดทำเรื่องแบบนี้ที่ทำงานได้แล้วและในวันเดียวกันนี้เองมันก็มีพวกเด็กมัธยมที่ต่างทยอยเข้ามาเดินทัศนศึกษาที่โรงกษาปกลางแห่งนี้และพอได้โอกาสเหมาะทางฝั่งของทีมศาสตราจารย์ที่กำลังเตรียมตัวพร้อมกับใส่หน้ากากฮาฮาเวซึ่งมันก็เป็นหน้ากากเกาหลีแบบดั้งเดิมซึ่งการที่ศาสตราจารย์เลือกหน้ากากนี้มานั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็คิดว่ามันสามารถสะท้อนถึงชนชั้นทางสังคมที่เหลื่อมล้ำที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้และในขณะที่รถขนเงินของโรงกษาปกำลังขับเคลื่อนที่มายังสถานที่เป้าหมาย จู่ๆรถบัสของท่านศาสตราจารย์กับทางด้านกลุ่มคนใส่หน้ากากพวกเขาต่างก็เดินลงมาจากรถพร้อมกับทำการบุกยึดรถขนเงินคันนี้และเท่านี้ไม่พอพวกเขาก็ยังทำการสลับชุดกับทางด้านเจ้าหน้าที่ก่อนที่ขับรถแบบเนียนๆเข้าที่ด้านในโรงกษาปและทันทีทางด้านนางเอกกับนายโลบีเจอปัญหาที่ทางด้านตรวจอาวุธและพอทีมของศาสตราจารย์ที่เหลือมาถึงพวกเขาก็ไม่รอช้ารีบทำการกราดลูกกระสุนยิงขึ้นฟ้า ซึ่งพอได้ยินเสียงปืนจึงทำให้ผู้คนต่างก็วิ่งจนชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดและหลังที่พวกเขาสามารถจับตัวประกันที่อยู่ด้านในนี้มารวมตัวกันที่ห้องโถงกลางได้ครบถ้วนแล้วทางด้านเบอร์ลินเขาก็เลยพูดบอกกับตัวประกันทุกคนไป ว่าตราบใดที่พวกคุณอยู่นิ่งๆและไม่คิดหาวิธีตุกติกแล้วล่ะก็ผมก็สัญญาว่าพวกคุณก็จะได้รอดชีวิตและเอาเรื่องนี้ไปพูดเล่ากันอย่างสนุกปากและในขณะที่มอสโกกำลังทำการเจาะตู้เซฟของโรงกษาปซึ่งเพียงเวลาไม่นานเขาก็สามารถช่วยกันพร้อมกับกระโดดไปนอนบนกองเงินตามที่พวกเขานั้นได้นึกฝันเอาไว้แต่ทว่าหลังที่ได้เงินแล้วแทนที่พวกเขาจะกลับออกไปแบบเงียบๆพวกเขากลับเลือกที่จะกดสัญญาณแจ้งเตือนภัยซะเองเพื่อหวังที่เปิดฉากยิงกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังมุ่งหน้ามาที่โรงกษาปแห่งนี้ และทันทีที่ตำรวจมาถึง ทางด้านศาสตราจารย์เขาก็ออกคำสั่งให้ลูกทีมทุกคนแกล้งทำเป็นยิงปะทะและถอยหลังเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ด้านในซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าศาสตราจารย์เขาก็ได้ย้ำนักย้ำหนาว่าแผนการในครั้งนี้ของเขานั้นมันต้องไม่มีใครตายและทันทีที่พวกเขายิงปืนขึ้นฟ้าแต่ทว่าในจังหวะเดียวกันนั่นเองทางด้านลิโอเขากลับถูกตำรวจยิงสวนเข้ามาแต่ด้วยความโชคดีมันก็ยังถูกเสื้อกันกระสุนที่ตัวเขานั้นสวมใส่อยู่และหลังที่พวกเขาช่วยกันลากตัวลิโอกลับเข้ามาที่ด้านในจึงทำให้ตอนนี้ข่าวการปล้นของโรงกษาปร่วมระหว่างเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้มันก็ดังกลายเป็นข่าวใหญ่จึงทำให้ตอนนี้ทั้งสองประเทศต่างตกลงร่วมกันว่าจะดำเนินการจัดการและจบเรื่องที่เกิดขึ้น ที่พื้นที่พิเศษ เจ อี เอ นี้ซะ และหลังที่พวกเขากลับเข้ามาหลบที่ด้านในตามแผนการของศาสตราจารย์แล้วเบอร์ลินเขาก็สั่งให้ตัวประกันทุกคนนั้นค่อยๆทำการถอดผ้าปิดตาออกและเท่านี้ไม่พอเขาก็ยังบังคับให้พวกตัวประกันทุกคนนั้นรีบใส่ชุดยูนิฟอร์มแบบเดียวกันกับพวกเขาและทันทีที่รับการแจ้งข่าวปล้นจึงทำให้ทางด้านสารวัตรที่มีชื่อว่าซอนอูจินเธอต้องรีบเดินทางมาที่โรงกษาปร่วมแห่งนี้ซึ่งตัวของเธอนั้นก็เป็นหัวหน้าทีมเจรจาภาวะวิกฤตของสำนักงานตำรวจของเกาหลีใต้และทันทีที่เธอกับทางด้านชามูฮยอกหัวหน้าทีมความมั่นคงของทางด้านเกาหลีเหนือพวกเขาทั้งคู่ได้ปะหน้ากันทางด้านชามูฮยอกเขาก็เลยพูดบอกกับสารวัตรซอนไปว่างานนี้มันจะไม่มีการเจรจาอะไรทั้งนั้น ซึ่งพอได้ยินแบบนี้ทางด้านซอนอุนจินเธอก็เลยพูดตอบกลับซามูฮยอกไปว่าถ้าหากทีมของคุณบุกเข้าไปโจมตีโดยไม่ได้ทำการเจรจาก่อนแล้วล่ะก็ ผลที่คุณได้รับตามมานั้นประเทศของคุณจะสามารถรับเรื่องนี้ไหวหรอถ้าหากตัวประกันที่ถูกจับอยู่ที่ด้านในเกิดได้รับบาดเจ็บเหลือเสียชีวิตในการบุกเข้าไปในครั้งนี้ของทีมคุณซึ่งหลังที่ทางด้านซอนอูจินเธอพยายามติดต่อสื่อสารกับกลุ่มของศาสตราจารย์จึงทำให้ทางด้านศาสตราจารย์นั้นเขาก็เลยต้องตัดสินใจ ใช้เทคโนโลยีในการปลอมแปลงเสียงเพื่อพูดคุยกับเธอในครั้งนี้ และพอการสนทนานี้เริ่มต้นขึ้นเขาก็พูดบอกกับเธอไป ว่าต่อจากนี้ให้เรียกเขาว่าศาสตราจารย์และหลังจากการสนทนาในครั้งนี้จบลงแต่ทว่ามันก็เหมือนการเจรจาครั้งนี้ของสารวัตรซอนนั้นมันจะไม่ได้ผล จึงทำให้ตัวของเธอถูกสั่งปลดกลางอากาศโดยให้ทีมของด้านซามูฮยอกของเกาหลีเหนือให้ใช้หน่วยพิเศษทีมของเขาบุกเข้าไปที่ด้านในโรงกษาปแห่งนี้แทนการเจรจา จึงทำให้ตอนนี้ทางด้านซอนอูจิน เธอต้องตัดสินใจที่จะมาดินเนอร์มื้อค่ำตามนัดเดิมของเธอแต่ทว่าชายที่เธอมาดินเนอร์ด้วยนั้นเขากลับเป็นศาสตราจารย์หัวหน้าทีมปล้นของโรงกษาปในครั้งนี้ซึ่งทางด้านศาสตราจารย์เขาก็ได้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกโดยตัดสินใจดึงทางด้านซอนอูจินเข้ามามีเอี่ยวกับแผนการในครั้งนี้แบบที่ตัวของเธอนั้นก็ไม่รู้ตัวและพอพวกเขาทุกคนรู้แล้วว่าพวกทหารเกาหลีเหนือก็กำลังจะบุกเข้ามาในโรงกษาปซึ่งเนื่องจากศาสตราจารย์เขาก็รู้ช่องทางบุกทุกช่องทางที่เป็นช่องทางเข้าออกของโรงกษาปแห่งนี้เป็นอย่างดี เขาก็เลยสั่งให้ลูกทีมของเขาทำการต้อนตัวประกันทุกคนไปยังจุดเข้าออกทุกทางซึ่งกลยุทธ์นี้เขาก็กะใช้ตัวประกันให้มาเป็นข้างเดียวกับพวกเขาโดยการบังคับให้ทุกคนนั้นให้สวมใส่ชุดยูนิฟอร์มพร้อมกับใส่หน้ากากแกล้งทำเป็นเหมือนว่ามีจำนวนคนเยอะกว่าเพื่อใช้ในการข่มขู่ศัตรูซึ่งไม่ว่าตอนนี้ผู้ทหารเกาหลีเหนือจะส่องเข้าไปดูผ่านช่องทางไหนมันก็เจอแต่ทีมปล้นของโรงกษาปแห่งนี้ และเท่านี้ยังไม่พอที่ด้านในโรงกษาปมันก็ยังมีการไลฟ์สดออก YouTube อีกจึงทำให้ตอนนี้ทุกคนจากทุกมุมโลกพวกเขาต่างก็รู้ไปพร้อมกันว่าโจรกับตัวประกันพวกเขาต่างก็ใส่ชุดเหมือนกันอยู่ไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่าคนไหนคือโจรคนไหนคือตัวประกัน แถมเด็กสาวมัธยมที่อยู่ในไลฟ์สดเธอก็ยังเป็นลูกสาวของทูตสหรัฐอีกด้วยซึ่งในเมื่อการบุกของฝั่งเกาหลีเหนือมันก็ไม่ได้ผล จึงทำให้ท้ายสุดแล้วซอนอูจินเธอก็ต้องถูกเรียกตัวให้กลับไปทำหน้าที่ของเธออีกครั้งแต่ทว่าการบุกปล้นโรงกษาปในครั้งนี้ทางด้านศาสตราจารย์เขาก็ไม่ต้องการบุกไปปล้นเงินแต่เป้าหมายที่แท้จริงของการปล้นในครั้งนี้นั่นก็คือการพิมพ์เงินสดมูลค่าสี่ล้านล้านวอน และตอนที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วล่ะก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ